เรื่องเล่าเครื่องจักสานลาหูบ้านโป่งพัฒนาเชียงใหม่ ชาวลาหูในอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อว่างเว้นจากการปลูกกาแฟ ก็รวมกลุ่มทำผลิตภัณฑ์จากสานไม้ไผ่ เพื่อใช้ในครัวเรือน เช่น กระติบ กระบุง ตะกร้า โดยมีจุดเด่นคือ ย้อมไม้ไผ่ด้วยสีจากธรรมชาติ เช่น เปลือกต้นตุ้มหรือต้นตะกู และยังดำเนินวิถีและสืบทอดภูมิปัญญานี้มาจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ชุมชนต้องการขยายโอกาสทางการตลาด จึงเริ่มกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสานไม้ไผ่ โดยเริ่มจากขั้นตอนที่ หนึ่ง สำรวจความต้องการของตลาดและผู้บริโภค เริ่มจากการวิเคราะห์เทรนด์โลก และเทรนด์การออกแบบผลิตภัณฑ์ พบว่าปัจจุบันผู้คนหันมาสนใจงานฝีมือที่แฝงภูมิปัญญาและบอกเล่าเรื่องราวท้องถิ่นผ่านชิ้นงาน เพราะสินค้ากลุ่มนี้มีเสน่ห์ มีคุณค่า และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้สินค้าท้องถิ่นจากภูมิปัญญาชาวบ้าน มีโอกาสทำเงินจากกลุ่ม Handicraft Lovers ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ที่รักงานหัตถกรรม ซึ่งแนวทางที่มีศักยภาพทางการตลาดคือ งานฝีมือท้องถิ่นที่มีคุณค่าและเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน จากนั้นศึกษาศักยภาพของชุมชนและผลิตภัณฑ์ดั้งเดิม ที่จะสามารถนำมาพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด คำตอบที่ได้คือ เครื่องจักสานไม้ไผ่สำหรับผลิตภัณฑ์อาหาร ดังนั้น แนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้คือ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ สอง งานหัตถกรรมจากภูมิปัญญาลาหู ขั้นตอนที่ สอง ออกแบบแนวคิดโดยระดมสมองร่วมกันระหว่างนักการตลาด ชุมชน และนักออกแบบ เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาสินค้าให้สอดคล้องกับความต้องการของ Handicraft Lovers ซึ่งแนวทางที่เลือกใช้คือ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ สอง งานหัตถกรรมจากภูมิปัญญาลาหู จากนั้นกำหนดโทนสี ออกแบบตราสัญลักษณ์ และร่างผลิตภัณฑ์ภาชนะจากสานไม้ไผ่ใส่อาหาร ขั้นตอนที่ สาม จัดทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบ โดยใช้ไม้ไผ่ย้อมสีธรรมชาติ และใช้เทคนิคการจักสานวิถีลาหู ตามแนวทางที่กำหนดไว้ ขั้นตอนที่ สี่ ทดสอบตลาด โดยการนำผลิตภัณฑ์ภาชนะจากสานไม้ไผ่ใส่อาหาร ภายใต้แบรนด์อาวาไปทดสอบตลาดกับผู้บริโภคกลุ่ม Handicraft Lovers ทางช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการ ขั้นตอนที่ ห้า ผลิตและจำหน่ายสู่ตลาด โดยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook Line Instagram ของกลุ่ม Handicraft Lovers และออฟไลน์ เช่น ร้านขายของแฮนด์เมด เทศกาลศิลปะและงานคราฟต์ ภาชนะจักสานไม้ไผ่ใส่อาหารภายใต้แบรนด์อาวาก็พัฒนาเป็นงานฝีมือที่มีคุณค่า มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และนำมาใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวัน